ครูอุเทน เปียหลอครับ เป็นครูโรงเรียนสิงห์บุรีครับ
ครับ
สอนดนตรีอยู่ที่โรงเรียนสิงห์บุรีครับ ก็พานักเรียนมาเที่ยวชมเรือนบรรเลงครับ และอยากให้เขาได้มาเห็นอะไรที่เรื่องราวเกี่ยวกับดนตรีที่นี่ครับ
ครับ
ก็ออกเดินทางมาจากสิงห์บุรีนี่ประมาณเก้าโมงครับ แล้วก็มาถึงตรงหน้าเรือนบรรเลงนี่ประมาณห้า ห้าโมงกว่าครับ ก็ตอนแรกก็ให้ลงชื่อก่อนสมัครก่อนว่าใครอยากมาเที่ยวชม นี่ก็มีคนลงมาหกคน หกคน แล้วก็มีผมคัดเองคนหนึ่ง เพราะคนนี้เขาเป็นงานช่าง ก็เลยอยากให้เขามา มา แต่อีกสี่คนนี่ก็โดยการคัดเลือกจับฉลากครับ ก็มีคนที่ไม่ได้มาอยากมาแต่ไม่ได้มาด้วย อันนี้ก็คือฝึกซ้อมกันทุกวันครับ แล้วก็พวกนี้ก็จะอยู่กินนอนกัน ผลัดกันมานอนบ้าง บางคนกลับบ้านบ้าง มานอนบ้าง ก็จะหมุนเวียนเป็นปกติเลยครับ ซ้อมกันอยู่ประจำ จะมีพื้นฐานอยู่แล้วครับ จากประถม ก็จะมีศิษย์เก่าผมด้วย ศิษย์เก่าที่ตอนนั้นผมสอนประถม พอผมย้ายมามัธยมก็ตามมาด้วย แล้วก็มีลูกศิษย์ของครูวิทยา อันนี้คนลูกศิษย์วิทยา นี่ก็ใช่ครับ
เล่นเครื่องอะไรครับสองคนนี้
หนูเขาอู้ค่ะ
อ๋อ
ห้องนี้ครับ
อ๋อศิษย์ครูวิทยาโอ้จัน
ครับลูกศิษย์ครูวิทยา
โรงเรียนอะไรนะครับครูวิทยาสอน
โรงเรียนอนุบาลเทศบาลสามจำนวนมิตรค่ะ
ส่วนใหญ่เราจะซ้อมกันช่วงเช้า แล้วก็เย็นจนถึงมืดครับ ถ้าเกิดเป็นเวลาที่แบบปกตินะครับ แต่ถ้าเป็นปิดเทอมนี่เราก็ซ้อมกันช่วงกลางวัน ช่วง ช่วงเย็นด้วยครับ ตอนถ้าเป็นโรงเรียนเปิดเราจะซ้อมนอกเวลาด้วย
อืม
ก็ซ้อมถึงมืดครับ ก็มีงานถ้าเกิดใครเข้ามาหาไปเล่นในงานศพ หรืองานทั่วไปเราก็รับครับ ไป นอกจากงานที่โรงเรียนแล้ว ครับ คือว่าอาจารย์เทวสิทธิ์เขา เขาชอบให้ฝึก เขาจะฝึกให้ ให้เรียนวิชาช่างด้วยครับ เพราะว่าพอไปเป็นครูเนี่ย เวลาเครื่องดนตรีมันไม่ ไม่ ไม่ มันชำรุดหรือว่าไม่พอเนี่ย ก็ให้ทำขึ้นมา เขาบอกว่าให้เรียนไปเป็นครูดนตรี ก็ต้องเรียนวิชาช่างด้วย ก็จะสอนทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการซ่อม การสร้าง นี่ครับ แล้วก็เลย ว่า ได้ข่าวว่าที่นี่ก็มีเครื่องดนตรีที่แบบมีเศษ อ่า มีชิ้นส่วนเครื่องดนตรีก็เขาก็อยากจะมาดูอะ อยากจะมาหาเอาเก็บเอาไปทำด้วยแหละครับ
อ๋อได้ยินดีครับยินดีครับ
อืม
แล้วเห็นบอกว่าเพิ่งได้อุปกรณ์เครื่องมือของอาจารย์ศิวสิทธิ์มา
อ๋อ ใช่ครับ เป็นเครื่องมือของครูช่างช่วงครับ ช่างช่วงก็เป็นช่าง อ่า ที่อยู่สังคีตประดิษฐ์ แล้วคราวนี้ แต่ตอนหลังเขาก็มาทำกิจการเอง ก็คือมีเครื่องอยู่ที่บ้าน แล้วเขาเลิกนะครับ เพราะช่างช่วงนี้ก็จะเป็นช่างที่อาจารย์ศิวสิทธิ์เนี่ยไว้ใจ เพราะว่ามีฝีมือดี ก็จะไปจ้างช่างช่วงเนี่ยทำ เวลาลูกบิดไม่มี ลูกบิดสะด้วงไม่มี หรือลูกบิดซ้อมสายจะเข้อะไรเงี้ย จะจ้างช่างช่วงทำ ก็สนิทกันมากจน จนช่างเนี่ยเขาเลิกทำ เขาก็เลยยกเครื่อง เครื่องมือทั้งหมดเลย ให้อาจารย์ศิวสิทธิ์ อาจารย์ศิวสิทธิ์ก็ไปเอารถมา เอารถปิกอัพไปขนมาไว้ที่ห้องดนตรี เต็มเลยหนักมาก ยก คือตอนเอามาเนี่ยเขาว่ารถหน้านี่ลอยเลยครับ สาม สามชุด
มาไว้ที่โรงเรียนสิงห์บุรีเหรอครับ
ครับ อยู่ในห้อง ตอนแรกนอนอยู่ในห้อง คือถอด ถอดออกมาแล้ว อยู่ในห้อง ห้องที่โรงเรียนสิงห์บุรี แน่นเลยห้อง แล้วทีนี้ผม ก็ ให้เด็กๆเนี่ยช่วยกัน เอาอะไรใช้อะไรแล้วตอนนั้นน่ะ ใช้เหล็กอ่ะ มันหนักมากครับ ต้องใช้เหล็ก แล้วก็เอากระดานมารอง แล้วก็กลิ้งกันไป ค่อยๆกลิ้งไปอีกห้องนึง
อืม
ซึ่งเราเตรียมไปแล้ว เรา เราขออนุมัติทำห้องไว้แล้ว ตอนนี้ก็ไปตั้งไว้แล้ว แต่เนี้ยเหลือแต่เดินสายไฟ
ก็แปลว่าเป็นอุปกรณ์ที่ช่างช่วงเนี่ยทำเอง
ช่างช่วงมีช่าง ช่างทำให้ เป็นช่างเหล็ก ทำเป็นเครื่องกลึงให้
เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่โรงเรียนสิงห์บุรีก็จะมีห้องเหมือนห้อง
ครับ
ซ่อมเครื่องดนตรีอะไรด้วยใช่ไหมครับ
ก็ก็จะทำอยู่ข้างหลังด้านอีกห้องหนึ่ง
อืม
ครับ
แล้วรับงานซ่อมสร้างเครื่องดนตรีไหมครับที่โรงเรียน
ตอนนี้ยังไม่ได้รับเป็นเรื่องเป็นราวครับ จะรับเป็นบางคนที่สนิทสนิทก็จะรับซ่อมบ้างครับ
ก็ยังแต่ก็ให้คำปรึกษาได้อะไรได้
แต่ ให้คำปรึกษาได้ แต่ยังไม่ทำเป็นแบบเป็นกิจลักษณะอะไรขนาดนั้น
อืม เห็นช่วงหนึ่งมีเอาเรื่องของเครื่องดนตรีรีไซเคิลเอากระบ้งกระเบื้องมาทำตอนนั้นเริ่มทำอะไรยังไงบ้างครับ
อ๋อ ครับ ตอนนั้น ตอนนั้นผมจะย้ายครับ ก็เลยฟื้นเครื่องดนตรีรีไซเคิล เพราะผมเคยทำที่กรุงเทพ แล้วก็ไม่ได้ทำนานแล้วก็เลยจะย้ายแล้วอยากจะทำอะไรให้เขา ให้โรงเรียนสิ่งเขาเห็นว่าเรามี เรามีความสามารถทำนู่นทำนี่ได้ก็เลย ก็เลยฟื้นขึ้นมา แล้วนี้ <chuckles> มันก็เลยพวกสื่อครับเขามาถ่าย ก็เลยโซเชียลมันเดี๋ยวนี้มันไว ก็เลยคนก็เลยรู้จักกันครับ ตอนนี้เราก็เลยทำเพิ่มขึ้น ทำระนาดกระเบื้องเพิ่มขึ้นมา ทำซอทำสายเพิ่มเข้ามา ก็เลยตอนนี้ก็เลยวงใหญ่หน่อย ครับ
เราก็ได้ออกงานอยู่เรื่อยๆใช่ไหมครับ
ได้ออกงานครับ ก็มีคนไปให้ไปโชว์ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นงานไปโชว์ ผมเอาไปสอนในวิชาเรียนด้วยครับ มสอง สองปีแล้ว ตอนนี้ก็คือให้ให้เขาหัดทำช่วงครึ่งเทอมหลังเนี่ย ให้ให้เด็กเขาหัดทำซอเป็นกลุ่ม ก็ครั้งหนึ่งก็ได้เป็นร้อยคัน <laughs> เป็นร้อยกว่าคันครับก็เขาก็จะได้ฝึกการการใช้เครื่องมือช่างอะครับ พื้นฐานเช่นการถากไม้ การขัดไม้ แล้วก็จะรู้ส่วนประกอบของซอว่าอันนี้คืออะไรลูกบิดอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าเด็กเขาได้ได้ประโยชน์ดีครับตรงนี้
คือเป็นการเรียนจากการปฏิบัติเลย
จะปฏิบัติจริงเลยครับ
แทนที่จะดูรูปอะไรนะเราสร้างเครื่องเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ สร้างเครื่องเลย
ซึ่งมันก็ทำให้เราฝึกวิชาอื่นได้ด้วย
ครับ ฝึกต้องมันต้องมีติดเตาด้วยครับ
ในนั้น
เขาก็ได้ฝึกติดเตาบางคนนี่ก็บางกลุ่มก็ติดเตาไม่เป็น <laughs> ติดเตาไฟอ่ะ เพราะว่าเราต้องต้องใช้เหล็กเผาไฟแล้วก็มามาเจาะ
ครับซึ่งเราก็ใช้วัสดุทดแทนด้วยส่วนหนึ่ง
ทำซอ ครับ
ส่วนหนึ่งก็ซ่อมจากเครื่องดนตรีที่เรามีส่วน
ผมผมเอาไว้สอนในวิชาเรียนเลย ตอนของมสองนะครับ แต่ปีนี้เราจะปรับใหม่ เพราะว่าตอนนี้ซอเยอะมาก ซอจะจะล้นห้องแล้ว แล้วก็เลยว่าจะสอนเฉพาะเด็กเลือกเอ่อเพิ่มเติม วิชาเพิ่มเติมครับ เด็กก็จะน้อยลงหน่อย จะเป็นเด็กที่สนใจดนตรีโดยตรง
อืม
มากกว่า อันนั้นคือเขาเขาไม่ใช่เด็กดนตรีเป็นเด็กทั่วไป
อืม
บางทีเขาก็ทำบางกลุ่ม บางกลุ่มเขาก็รับผิดชอบดี แต่บางกลุ่มก็ตามงานยาก
ครับ
ซอก็จะใช้ไม้ลวกครับ แล้วก็กระป๋อง ใช้เอ็นตกปลาครับ แล้วก็เนี่ยครับวัสดุจะมีประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรมากไม้ไผ่
งั้นเด็กก็จะผ่านงานกลึงด้วยไหม
ไม่ได้อ่าไม่ได้กลึงแต่ใช้วิธีขัด
ไม่ได้ผ่านงานไม่ได้กลึง
ขัดกับกระดาษทราย ไอ้ลูกบิดนี่เราจะไม่ได้กลึงแต่ปีนี้อาจจะมีการสาธิตการกลึง
อ๋อครับ อ๋อครับ
เพราะว่า
เรามีเครื่องมือแล้ว
เราทำเครื่องกลึง ผมทำเครื่องเครื่องกลึงแบบโบราณไว้
อา
ให้เขาดูแล้ว
อา
คือประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่ คือแบบโดยไม่ต้องใช้ไฟฟ้า ในหลักการของคนโบราณ ตอนนี้ก็เขาเห็นกันแล้วแหละว่ามันทำได้จริง
อืม
ก็เลยว่าปีนี้อาจจะมีการเอาไปสาธิตให้เด็กเขาดูว่า อาจจะพัฒนาขึ้นมาโดยการกลึงแล้ว
ดีก็เป็นเครื่องมือที่อยากกลึง
เอ่อกลึงแบบโบราณแล้วก็เดี๋ยวไปดูการกลึงแบบอ่าใช้ไฟฟ้า
การกลึงแบบโบราณก็คือเราใช้ถีบเอาใช่ไหมครับหมุนเอาต่างๆเหล่านี้
ใช่ ครับ ถีบเอาบางบางที่เขาก็มีคนเอามืออะเอามือดึงดึงดึงเอาดึงออกเหมือนคันชักซอเลยครับ
อืม อ๋อครับ
ผมเคยไปดูของของต่างประเทศ แต่ของไทยเรา อันนี้คำบอกเล่าของอาจารย์ศิวสิทธิ์เขาบอกว่าใช้ถีบเอา ผมก็เลยลองจินตนาการทำขึ้นมา จริงๆผมเคยทำแล้วครับ แล้วทางทำตั้งแต่อาจารย์ยังมีชีวิตอยู่ครับ
ครับ
ทำเมื่อตอนประมาณอยู่มัธยมพอทำไปแล้วก็ให้อาจารย์ไปดูว่า อย่างนี้หรือเปล่ากลึงได้ไหมครับก็อาจารย์เข้าไปกลึงให้ดูหนึ่งลูกนั่นแหละครับ
อื
แล้วตอนนี้ไอ้เครื่องนั้นน่ะก็ปลวกกินไปแล้ว
ม
แล้วผมก็เพิ่งเอามาทำใหม่ตอนนี้
ดีจังแล้วซอที่เราสร้างเสร็จแล้วเราเอาไปทำอะไรครับ
ตอนนี้ผมประกาศบอกใครอยากได้ก็มาขอรับไปได้เลยครับ ก็มีคนมาขอนะครับ มีคนมาขอไป บางโรงเรียนก็มี บางโรงเรียนมาขอไปใช้เลย ครับ บางคนก็ขอไปเป็นที่ระลึกก็มี
เพราะว่าอันเนี้ยดีมากเลย
ครับ
คือเรากระบวนการเรียนรู้ในการสร้างแล้วมันก็ยังใช้ประโยชน์ให้กับคนอื่นได้นะครับนะครับ
ที่ขาดก็คือน่าจะเป็นพวกเครื่องดนตรีพวก พวกเอ่อพวกกะลา พวกกะลาซอนะครับ พวกกระบอกซอ พวกไม้ไม้ที่จะมาทำ อย่างอื่นเราก็ ไม่ค่อยขาดครับ ก็จะมีพวกกลองเนาะ กลองไหมหุ่นกลอง หุ่นโทน รำมะนาพวกนี้ครับจะมีน้อย ที่ขาดอย่างก็คือเป็นซอสามสายครับ ซอสามสายเราเราไม่ค่อยมี ซอสามสายรู้สึกว่าจะชำรุด ไปเยอะ ชำรุดจนจน มีอยู่ไม่กี่เครื่อง ก็ตอนนี้กำลังอยากจะฟื้นซอสามสายครับ ให้เด็กเขา
อืม
เรียน วัสดุยังมีเยอะครับวัสดุมีเยอะ
สถานการณ์นี้ก่อน ฮะ
แต่
ฮะ
กำลังคนยัง ยังทำไม่ได้เต็มที่
เนี่ยครับกำลังคน
ครับอันนี้อยากจะปลูกฝังเขานี่แหละ <laughs> อยากให้เขาทำเนี่ยคนนี้ก็เริ่มได้แล้ว
<chuckles>
เริ่มขึ้นหน้าขึ้นซ่อมกลองเองได้แล้ว <laughs> เนี่ยก็เลยเขาอยากมา
อ่านะ
อยากได้โทน อยากมีโทนเป็นของตัวเอง
อ๋อ วิชาชีพอย่างนี้สำคัญนะครับลองลองแล้วก็จริงๆแล้วมันต้องฝึกไปเรื่อยๆนะมันไม่ใช่อยู่ดีๆเราลุกขึ้นทำแล้วก็ทำได้เลยใช่ไหมครับ
บางคนก็เริ่มทำไม้เปียนา
อ่า
<laughs> ทำไม่ดีทำจังเลยทำไม่ดี
เป็นคนระนาดหรือเป็นคนจะเข้ เอาเป็นคนขิม แต่ทำไม้ระนาด
<laughs> เป็นคนขิมครับ พอดีต้นเต่าล้างที่โรงเรียนตายพอถึงอายุเขาประมาณสักสามสิบปีได้มั้งครับ
อ่า
เขาก็จะต้องออกดอกแล้วก็ตายโดยธรรมชาติ ผมก็ได้เคย ได้ซื้อไม้ระนาดเอกไม้แข็งเต่าล้างมาใช้ก็ ก็เห็นว่ามันทำไม้ระนาดได้ก็เลย ขอโรงเรียนตัด
อืม
แล้วเขาให้เขามาทำไม้ตีกัน ฝึกทำไม้ตีกัน
ดี
ครับ
หรืออาจจะต้องปลูกไว้บ้างอะไรบ้างเอาเป็นชนิด
และตอนนี้ก็ เนี่ยตอนนี้อยากให้ปลูกไว้ที่โรงเรียนเหมือนกันครับ
อ่ะยังไงเราอาจจะไม่ได้ใช้อะครับแต่ว่าเผื่อรุ่นต่อๆไป
ครับ
น้องๆได้ใช้อ่ะคนนี้ทำอะไรครูเทน
คนนั้นคนขี่ข้าอู้ ครับ แต่ยังงานช่างเขายังไม่ได้ทำ <laughs> แต่
ค่อยๆฝึกไป
แต่อยากมาดูอยากมาดูหาความรู้
คนนี้ล่ะ
คนนั้น
ห้องเล็ก
คอครับคลองเล็กคลองเล็ก
ห้องเล็ก
ก็เคยเป็นผู้ช่วย อ่าส่วนคนนู้นก็คนจะเข้ครับ นี่เคยได้ถ้วยของ
อ่า
ของสอนทองครับ
ตอนนี้จำไม่ค่อยได้เห็นแค่ครึ่งหน้า
<laughs> เคยได้ถ้วยมาตอนประถมครับ
<laughs> แล้วเป็นช่างอยู่ใช่ไหมครับเรียนช่างด้วย
แต่คนนี้เขาเป็นอ่าไม่ได้เป็นช่างนะแต่เขา เป็นลูกหลาน คนก็ลิเก
อ๋อเยี่ยมเลย
มีเชื้อมีเชื้อ
คณะอะไรครับ
อืมไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นคณะค่ะเป็นอิสระ
เผือกสี แต่พ่อเขาชื่ออะไรเผือกสีเพชร
อ๋อ
เป็นตัวตลกพ่อเป็นตัวตลกครับ
อ๋อดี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 
นี่คนนี้เขามาจากปัตตานี
เนี่ยมาไกล
เป็นเพื่อนเป็นลูกเพื่อนผม
ครับ โทน แล้วโทนก็ขึ้นหน้าธรรมดา แล้วก็กลองก็มีสาวมีอะไรพวกนี้ครับ มีซ่อมหน้า มันสนุกเนี่ยครับ แล้วก็เป็นตีกลองอยู่แล้วด้วย
อ๋อก็ตีกลองด้วยซ่อมเองด้วย ครับ
ก็รุ่นพี่เขาก็บอกมาว่าทำอย่างนี้ เขาเขาก็บอกเรามาเรื่อยๆครับ
ทำหุ่นเองหรือยัง
ยังไม่กล้าทำครับ
ขึ้นหน้าอย่างเดียวนะครับ
ขึ้นหน้านี่ยังครับ ลองไป ลองไปถามเขา ลองมาถามพวกครูที่เขาเคยขึ้นนะครับ ว่าทำยังไง เขาก็บอกมา แต่ว่ายังไม่เคยลอง เนี่ยว่ากำลังจะหาหุ่น ว่าจะลอง
อ๋อ คิดว่าซ่อมได้ไหมครับอันนี้
ได้ครับ
เป็นโทนเอ่ออันนี้ไม้อะไรครับ
ไม่ทราบครับ
คิดว่าจะซ่อมได้ใช่ไหมครับมันเป็นมันเป็นไม้จริงประกอบ
ครับ
นะ
ได้ครับ
อ่าแล้วงั้นครูครูให้ชุดนี้ไปนะครับแล้วก็ ทำให้มันเป็นโทนตีให้ดังให้ได้แล้วกันนะครับครับอ่า ช่วยถือไป
โอ้โห เดี๋ยวอันเนี้ยอันอันนี้ต้องใช้แยกเด็กเดี๋ยวมันหลุด ก็ทำเป็นแบบเดิมก็ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอากาวเก่าออกก่อนครับ
แต่นี้ต้องลองดูหน่อยว่าเวลาเราขึ้นหน้าจริงๆแล้วเนี่ยมัน มันมันรั้งแค่ไหนเอาอยู่ไหม
เสียง
แต่ครูว่าโทนโทนนี้มันไม่ได้ตึงมากเท่าไหร่ก็ อาจจะอยู่ที่หนังที่เราใช้ด้วยนะความหวานความบาง
ครับ
ไปลองครับ เสร็จแล้วมาตีให้ดูนะครับ
ครับ
ที่แบบเขาทิ้งทิ้งไว้ที่มันถึงไม่สวยอะแต่ผมรู้สึกเสียดาย อยากทำให้เขาดังอะ
เห็นเป็นชิ้นส่วนแล้วรู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์ใช่ไหมครับ
มัน มันมันเหมือนสงสารเขาอะ <laughs> ที่ที่คนไม่สนใจผมชอบ อะไรเนี่ยผมชอบ
อันนี้เป็นกะโหลกที่เป็นไม้ขูดนะครับ
ตลกนี่แปลกดีครับไม้ขุด
แล้วก็ชิ้นส่วนอื่นโอเค
อันนี้น่าจะอยู่ด้วยกันได้ไหม
ดูสีดูที่
เนาะ
แต่สีมันไม่เท่าไหร่หรอกสีเดี๋ยวเราก็ไปจัดการย้อมมันได้
สีไม่เท่าไหร่ผมว่าผมว่าอันนี้น่าจะใกล้เคียง <laughs> อืม ผมไปหาลูกบิดเดี๋ยวไปกึ่งลูกบิดเอา ก็เลยว่าเอออยากได้กระจับปี่ไปให้เด็กเขาเห็นของจริงหน่อย อันนี้ขาดจริงๆตอนแรกว่าจะไปซื้อช่างอะไรนะตรงท่าเรือ
อ๋อช่างเป้
ช่างเป้อะแต่เรายังไม่มีตังค์ <laughs> ที่มือดีสวยผมเห็นแล้วชอบ
อ๋อช่างเป้ก็ฝีมือดีครับ
ดีมาก มีสี่อันนะ
ไอ้ไอ้เบรกกำลังหา
ข้างในก็ยังไม่มีรูเลย
ก็ขึ้นเป็นโกลนๆไว้ก็เหมือนเหมือนควรซอครับ
อ๋อ
มาจากโรงงาน
แอม
เอาไปทำไหม
แอมจะเป่าปีอะเอาไหมเนี่ย เอาไหมเป่าปีอะ ปีไงคนปีไม่ใช่เหรอเราอะ เอาไหมพี่เขาจะให้อะ เอาไปเจาะเอง
ให้ไปอ่ะ เอาทำให้เกิดเสียงให้ได้แล้วกัน ทำได้ไหมถ้าคิดว่าเอาไปทำให้เกิดเสียงได้ก็เอาไปทำ
ฮะ
นะครับ
คือที่โรงเรียนนะครับเวลาผมสอนเด็ก แนะนำเครื่องดนตรีเนี่ย ผมจะไม่มี กระจับปี่ที่เป็นของจริงให้เด็กดู ภาษาทิตได้ทุกเครื่องเลยแต่พอกระจับปี่เนี่ยไม่มีเลยอยากได้กระจับปี่อ่ะ
อืม แล้วนี้คิดว่าซ่อมได้ไหมเอ่ย
จะให้เขาดู ได้ครับผมผมคิดว่าซ่อมได้ครับดูแล้ว ไม่ไม่ไม่มีอะไรหายไปมาก เอาลูกบิดก็ครบ
ครับโรงเรียนสิงห์บุรีก็จะมีกระจับปีมาให้เด็กดูแหละ
จะมีกระจับปี่แล้วครับ <laughs> เด็กก็ได้เห็นของจริงแล้ว
<laughs> ครับ
วิ่งแต่ละส่วน
หนูจับก่อน วาง
เนี่ยหน้าครูส่งคนเล็กอยู่
อันนี้แหละ เอาไปขัดเอา
เออ คนเล็กอยู่ทันนะครู แต่ ไม่
เอาอะไรนะ นี่คุณเรนจะเอาซอด้วงไปให้อันหนึ่ง ได้ปีกับ ลำโพงสี
เอาไปซ่อมเองอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ ได้อะไรครับ
ได้ซอด้วงค่ะ เป็นคันแล้วก็คันชักแล้วก็ลูกบิดค่ะ
อ่าได้อะไรครับ
ซอด้วงค่ะ คันทวนคันชักแล้วก็ลูกบิด
อ่าไปซ่อมต่อได้อะไรครับ คนนี้อันใหญ่เลย
ได้กระจับปีครับไปสอนพี่ๆน้องๆครับ
นี่หล่อเลยได้อะไรครับ
นี้ร่วมกัน
มันคืออะไรครับเนี่ย
โทนโทนครับ
อ๋อเป็นโทนเป็นไม้ประกอบนะครับ เอาไปซ่อมนะครับ
ผมได้
โอ้นี่เป็นพวก
เอ่อชิ้นส่วนของสองสายครับ
ต่อสามสาย
ได้ไปทำให้เด็ก
ครับ
ครับ
แล้วก็มีพวกนี้พวกอะไรนะ
แล้วก็มีกะโหลกครับ
มีพวกกะโหลกอุปกรณ์อะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ ยังไงก็ตามเดี๋ยวซ่อมเสร็จแล้วเล่นให้ฟังด้วยแล้วกันว่าว่ามันมีเสียงยังไงบ้างอะไรบ้างนะครับอ่าโอเค ครับ
พี่เลี้ยงไปพัดลมให้หน่อย มอม มือก็ปิดเองเลย ดูดิ ค่ะให้พี่